นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตแม่แล้วกระมัง ที่จะมีบุญได้กอดลูกแบบนี้ ทุมพร นี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตแม่แล้วกระมัง ที่จะมีบุญได้กอดลูกแบบนี้ ทุมพร ลูกทรงเป็นลูก ที่ไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังเลย ตั้งแต่เล็กจนเจริญวัย ขอให้ลูก ประทับอยู่ในร่มพระธรรม จนทรงบรรลุพระอรหันตเจ้าเถิด วันนี้ได้อยู่กันพร้อมหน้าจริงๆ ว่าไงบุษบา ดีใจละสิท่า ที่ได้เจอพ่อเจ้าเห็นไหม ว่าพ่อเจ้าเป็นนักรบที่เก่งฉกาจขนาดไหน ไล่ศัตรูกลับบ้านกลับเมืองไปได้หมดแล้ว
ก็เพราะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพระพุทธเจ้าค่ะ
พระบารมีอย่างเดียว ก็ช่วยบ้านเมืองให้พ้นภัยสงครามไม่ได้หรอก ถ้าขาดขุนศึกที่มีฝีมือ จริงไหมเจ้าคุณพิชัย
และขาดองค์พระมหาราชาทั้งสองพระองค์ ที่ทรงมี พระเนตรพระกรรณอันกว้างไกล มิได้เช่นกันพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าคุณพิชัยรู้ไหม คืนนั้นฉันอดเป็นห่วงกองทหารที่หน้าประตูชัยไม่ได้เลย ได้ยินว่าประจันหน้ากับกองทัพหลวงของพระเจ้าอลองพญาด้วยใช่ไหม
ท่านอาจารย์โดนกระสุนปืนด้วยสมเด็จแม่
แต่โชคดีที่สวมเกราะอยู่พระพุทธเจ้าค่ะ แต่ตอนที่ปืนใหญ่พม่า ยิงเข้ามาในพระบรมมหาราชวัง ข้าพุทธเจ้า ก็อดเป็นห่วงฝ่ายในไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์สมเด็จ
เจ้าคุณลืมไปแล้วสิว่า ฉันก็เป็นลูกสาวนักรบเหมือนกัน เห็นไหมบุษบา เจ้าจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งเหมือนกับพ่อเจ้า ข้าที่สืบสายเลือดนักรบโดยตรงเหมือนกับย่ายังไง จริงไหมคุณจอม
จริงเพคะ สมเด็จ